ในวันที่คุณตกทุกข์ได้ยาก ในวันที่คุณไม่เหลืออะไรให้ชื่นชมแล้วในชีวิตนี้ มันจะมีสักกี่คน ที่เขามาถามคุณว่าเป็นยังไงบ้าง กินอะไรหรือยัง มีความสุขดีไหม ไหวไหม มันมีไม่กี่คนหรอก ในวันที่ปัญหาหรือว่าอุปสรรคมากมายมันถาโถมเข้ามาหาคุณ แล้วชีวิตของคุณล้มลง คุณล้มลง คุณล้มลุกคลุกคลาน บาดแผลเต็มตัวเลย มันจะมีสักกี่คนนะที่ยื่นมือเข้ามาจับมือคุณแล้วดึงคุณลุกขึ้นมา ให้คุณได้ยืนอย่างสง่าผ่าเผย สง่างามอีกครั้ง มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะที่คุณจะไม่รักตัวเอง คุณหันกลับเข้ามาหาตัวเอง ในวันที่คุณไม่หลงเหลืออะไรให้ชื่นชมแล้วในชีวิต ถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่ มันหมายถึงคุณยังมีโอกาส คุณจงหันมา กอดตัวเองให้แน่นๆ รักตัวเองให้มากๆ ซาบซึ้งใจที่คุณยังมีตัวคุณอยู่ คุณยังมีชีวิตอยู่ คุณยังมีโอกาส คนทุกคนน่ะล้วนแบบให้ความสำคัญกับเรื่องของเขาเองกันทั้งนั้นรวมถึงตัวเราด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนต้องจัดการปัญหาและชีวิตของเขาด้วยตัวของเขาเอง มันไม่มีใครเข้าใจ หรือว่ามาช่วยเราช่วยเหลือเราได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราจะทำได้คือการช่วยเหลือตัวเอง หรืออัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน รักคนคนนี้ให้มากๆ ชุบชูใจเขา พาเขาไปต่อเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ